มาพี่น้องเริ่มเกี่ยวเขาแล้วหน้าเพคำผาน รถเกี่ยว3คันเลยมื้อนี้บ่แม่นธรรมดางานสร้างมันก็กำลังใจอย่างล้นหลามพี่น้อง
พี่น้องก็หลายมาให้กำลังใจ
พี่น้องก็หลาย
มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจน้ำก็หลาย
พี่น้องก็หลาย มาให้กำลังใจกันหลายถึงมาเฝ้ารถเกี่ยว
น้ำก็หลายบ่ละ
พี่ต้อมจัดหนักจัดเต็มให้เลย
ผักพายก็มีผักพายก็มีอุ้ยได้ร่างงามอีหลีตัวนี้แหม่
คุณผักพายก็มี ผักพายก็มี
อ่อน
อุ้ยอ่อนๆ
ผักก็งามผัก เต้า
พ่อใหญ่ต้อมน้องตะโฮมว่าจัดหนักจัดเต็มให้พ่อใหญ่คำผานเลย3คันพี่น้อง รถเกี่ยว3คันเลย
มันนั่นนี่มันก็ไข่อยู่มันนั่นผมมันหลายเติบอยู่ อ้าว
อย่าติดเด้อ
ติดดอก ติดดอกเล่า ใช่ไปตอบเล่า
ตลอดปลอดภัย
ครับ
อย่าติดอย่าลม โล่งๆปลอดๆ3คันเลยพี่น้อง3คันเลย พ่อใหญ่ต้อมจัดหนักจัดเต็มให้พ่อใหญ่ผานเลยพะนะเพิ่นว่า สั่งลูกน้อง3คันเลย